ในยุคนี้ครับผม ซี พี ยู นะครับก็ต้องมี เอ ไอ เข้ามาช่วยในการประมวลผลอยู่แล้วผมซึ่งปีนี้ครับต้องบอกเลยว่า Intel เนี่ยมาค่อนข้างแรงมากครับและสิ่งที่เราเนี่ยต้องมองถัดไปเลยนั่นก็คือเมนบอร์ดที่รองรับตัว เอ ไอ นั่นเองครับผม
อย่างเมนบอร์ด MSI B เจ็ดหกศูนย์ Gaming Plus WiFi
ที่รองรับ Gen สิบสาม และ Gen สิบสี่ มีซ็อกเก็ต หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไซส์ ATX นั่นเองครับผมที่ทุกคนสามารถจับต้องได้นั่นเองครับและเมนบอร์ดตัวนี้ครับเขาก็มีเทคโนโลยี Core Boost ครับผมที่รองรับการโหลด ซี พี ยู ครับผมทำให้มีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานเนี่ยได้เต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับซึ่งเมนบอร์ดตัวนี้ครับเขามี พี ซี บี Cooling หก Layer ครับผมก็คือ Heat Sink ทั้งหมด หก ชั้นนั่นเองครับผมเรื่องการระบายความร้อนเนี่ยก็ต้องหมดห่วงเลยครับผมและสำหรับใครนะผมที่ซื้อ เอส เอส ดี มาเนี่ยแล้วไม่มี Heat Sink มาด้วยครับตัวเมนบอร์ดตัวนี้ครับผมเขาก็มี Heat Sink มาด้วยนะครับผมแถมรองรับ Gen สี่ อีกด้วยนะที่สำคัญใครที่มองหาเมนบอร์ดรองรับแรมสี่แถวเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยครับเพราะรองรับแรมทั้งหมดสี่แถว DDR5 bus speed เนี่ยมากกว่า หกพันแปดร้อย เฮิรตซ์เลยก็ว่าได้ครับผมสิ่งที่เราต้องมองถัดมานั่นก็คือการ เอ็กซ์ เอ็ม พี ของตัวแรมนั่นเองครับซึ่งตัวนี้ครับก็ เอ็กซ์ เอ็ม พี ได้ง่ายดายมากเลยใน BIOS ของ MSI นั่นเองครับผมในการปรับผ่าน MSI โอ ซี Lab นั่นเองครับเพียงแค่กดคลิกเดียวเท่านั้นครับในด้านของ พี ซี อี นะครับตัวนี้ครับผมเขาก็ให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมทั้งตัว Gen สี่ ครับเขาก็ให้มาทั้งหมดสองสล็อตครับและใน Gen สามเนี่ยเขาก็ให้มาทั้งหมดสามสล็อตด้วยกันนะผมใครนะครับที่ต้องการใช้สล็อตตรงนี้ผมบอกเลยว่าใส่ได้แบบจัดเต็มเลยครับผมในด้านของ ไอ โอ Panel ครับเขาก็ให้มาเพียงพอสำหรับผู้ใช้งานว่าจะเป็นพอร์ต LAN ครับ สองจุดห้า กิกะไบต์ นะครับผม ยู เอส บี สามจุดสอง นะ Gen สอง Type C เนี่ยเขาก็ให้มาเหมือนกันครับและจะไม่พูดไม่ได้ครับผมกับตัวนี้ครับเมนบอร์ดรองรับ WiFi หก อี และ Bluetooth ห้าจุดสาม นั่นเองครับในด้านของเสียงครับผมเขาก็ให้มาเพียบพร้อมพร้อมเพียงมากเลยไม่ว่าจะเป็นพอร์ตเสียบไมค์พอร์ตเสียบลำโพงครับผมและรองรับเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง เลยก็ว่าได้ครับทีนี้ครับเรามา test ประสิทธิภาพกันดีกว่านะครับผมเนื่องจากว่าคอมเนี่ยประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบประสิทธิภาพในการเล่นเกมในการจ่ายไฟให้กับตัว ซี พี ยู และตัวเครื่องกันดีกว่าครับผม
ก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้เมนบอร์ด MSI B เจ็ดหกศูนย์ Gaming Plus WiFi
สามารถช็อปได้แล้วครับผมที่เว็บไซต์ advice dot co dot th นะครับหรือหน้าสาขาทั่วประเทศเลยนะครับผมรวมไปถึงสปปลาวด้วยนะ ในราคา ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับผมก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ครับตอบโจทย์สำหรับ CPU ที่มี เอ ไอ ในด้านของ Intel นั่นเองครับผมไม่ว่าจะเป็น Gen สิบสาม Gen สิบสี่ เนี่ยตอบโจทย์หมดเลยครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้เลยนะครับผมสำหรับตอนนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมฝากด้วยครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับผม สวัสดีครับ